ดาราไต้หวันกับตำรวจห้วยขวาง เดิมพันสูงว่าใครจะอะไรยังไงนะครับใครจะแพ้ใครชนะนะครับระหว่างดาราไต้หวันกับตำรวจห้วยขวางใครจะเป็นคนโกหกแหลเดิมพันสูงครับระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะกับดาราไต้หวันเนี่ยคนไหนโกหกก็จบวิทย์ตำรวจห้วยขวางเจ็ดคนถ้าโกหกก็ถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าตบทรัพย์ก็ถูกไล่ออกจากราชการแล้วก็ติดคุกอันนี้เป็นแหล่งข่าววงในจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ผมได้รับมาว่าถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนว่าไอ้ตำรวจเจ็ดคนที่โรงพักห้วยขวางเนี่ยไปตั้งด่านแล้วตบทรัพย์นะนะครับดาราสาวสวยของไต้หวันเนี่ยอันนี้ก็ถูกไล่ออกจากราชการแล้วก็ต้องติดคุกหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่เก้าก็ไม่ต้องพูดถึงก็ติดคุกนะถ้ามีหลักฐานนะท่านผบ.ไม่ยอมท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ยอมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณหมวยไต้หวันเนี่ยโกหกนะมีพยานหลักฐานชัดเจนเนี่ยผมว่านะสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะดำเนินคดีเช่นอาจจะดำเนินคดีในประเทศไทยหรือดำเนินคดีไต้หวันก็ได้นะเพราะว่าเป็นการหมิ่นประมาทเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผมคิดว่ามันน่าจะผิดกฎหมายทั้งสองประเทศเขาก็อาจจะมีการแจ้งความที่ประเทศไต้หวันนะครับเหมือนกับกรณีคุณม้าสมัยก่อนก็ไปตบหน้าอะไรดารานักร้องอะไรจำได้ไหมที่เกาหลีอะไรทำนองนั้นก็อาจจะถูกดำเนินคดีแล้วก็จะหมดอนาคตก็ไม่สามารถจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะถ้าสมมติโกหกก็จะกลายเป็นคนโกหกตอแหลเสียความเชื่อมั่นต่อประชาชนเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็เดิมพันสูงนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็สั่งเลยนะระดมทุกหน่วยงานไปหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับและมีการตบทรัพย์ สองหมื่นเจ็ดพัน จริงหรือไม่นะครับตอนนี้ผมได้ข่าววงในมาก็ตำรวจทำงานเต็มที่พยายามที่จะสืบสวนสืบสวนหาความจริงนะนะแต่ไม่ได้สืบสวนเพื่อจะจับผิดนะดาราไต้หวันนะนะครับถ้าสืบสวนเพื่อจะจับผิดจับโป๊ะดาราไต้หวันอันนี้ก็อาจจะทุเรศซะหน่อยนะฮะก็ต้องค้นหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่เน้นจับผิดดาราไต้หวันอันนี้คงคงไม่ได้เรื่องนะเพราะว่าดาราไต้หวันคนสวยคนนี้เขาก็บอกแล้วเขาก็ไม่เชื่อตำรวจไทยอยู่แล้วว่าเป็นตำรวจเลวแต่ตำรวจอ่าเป็นตำรวจเลวอะพูดง่าย เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องเน้น เน้นค้นหาความจริงไม่ใช่เน้นจับผิดเขาเช่น บอกว่ามีการเอา บุหรี่ไฟฟ้าไปยัดใส่มือแล้วถ่ายรูป นะ ตบทรัพย์เขาทั้งๆที่ตัวเองนั้นไม่ได้สูบบุหรี่อ่าก็เอาหลักฐานมาว่าเขาสูบบุหรี่คือไอ้พวกเนี้ยไอ้การจับผิดพวกเนี้ย นะก็อย่าไปให้น้ำหนักมากเพียงแต่ว่าเห็นว่าคำพูดของผู้หญิงคนนี้ไม่น่าเชื่อถือแต่ สิ่งสำคัญที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องทำในคดี ดาราสาวไต้หวันเนี่ยคืออะไรฮะ ไปตรวจสอบให้ได้ว่าวันนั้นตบทรัพย์หรือเปล่า สองหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้สำคัญส่วนผู้หญิงคนนี้จะโกหกตอแหลไม่ใช่สาระสำคัญ สำคัญคือตรวจสอบมา ไปหากล้องวงจรปิดมาเท่าที่ผมทราบมาตอนนี้กล้องวงจรปิดที่ได้มามันไกล พอมันไกลปุ๊บ มันก็ไม่ชัดเจนมันก็จะเหมือนกับคดีแตงโม จำได้ไหมคดีแตงโมเนี่ยผมเป็นทนายความของแม่แตงโมเนี่ย ตอนนั้นก็นั่งเถียงกันไป จนทำให้ยูทูบเบอร์เจ้าของเพจบางคนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในคดีเลยโด่งดังขึ้นมา จากการมโนว่าฆาตกรรมฆาตกรรมนะ นะครับบอกว่ามีคลิปกรีดขา เห็นกำลังกรีดขาเลยมีคนรับสารภาพบนเรือแล้วมีพยานหลักฐานชัดเจนคนบนเรือรับสารภาพแล้วสุดท้ายจนถึงวันนี้ คลิปกรีดขาไม่มีครับ นะครับ ถีบตกหัวเรือก็ไม่มีครับ นะ มันเป็นการสร้าง วาทกรรมสร้างคอนเทนต์ของยูทูบเบอร์ ของอ่าเจ้าของเพจ บางคนจนโด่งดังมี เอฟ ซี จำนวนมาก นะครับ ได้หน้าได้ตากันไปเต็มที่ได้อะไรต่างๆเต็มที่ แต่สุดท้ายเป็นเรื่องหลอกลวงประชาชนทั้งสิ้น โดยอาศัยคดีแตงโมก็นะซึ่งมีพยานหลักฐานไม่ค่อยชัดเจน กล้องวงจรปิดก็เป็นกล้องที่เห็นระยะไกลจาก โรงงานปูนซีเมนต์หรืออะไรผมจำไม่ได้ นะครับแถวแถวท่าน้ำมันไกลมากเห็นเงาตะคุ่มตะตะคุ่มตาอะไรต่างๆก็ ยูทูบเบอร์บางคนเจ้าของเพจบางคน นักการเมืองบางคนก็เป็นไงปั่นกระแส สร้างยอดวิวยอดไลค์เป็นฆาตกรรม มีคนฆ่ามีคลิปกรีดขา นะเอ่อมีหลักฐานการฆาตกรรม ปั่นเรื่องปั่นกระแสจนตัวเองโด่งดัง สุดท้าย เป็นเรื่องหลอกลวงประชาชนทั้งสิ้นทุกวันนี้ ไม่มีหลักฐานไม่มีคลิปกรีดขาไม่มีพยานหลักฐานไม่มีคนรับสารภาพบนเรือล้วนเป็นเรื่องแหกตาประชาชนสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาตัวเองโด่งดังเป็นวีรบุรุษ เพราะพยานหลักฐานในคดีแตงโมมันไม่ชัดเจนกล้องมันไกลคดีของ ดาราสาวไต้หวันนี่ก็เหมือนกันเท่าที่ผมทราบวงในมากล้องต่างๆมันก็ไกลไม่ชัดเจน ตำรวจกำลังจะไปขอกล้องจากสถานทูตจีนซึ่งอยู่บริเวณใกล้ที่เกิดเหตุถ้ากล้องจากสถานทูตจีนมันชัดก็จบ นะครับจบเลยนะครับมันจะเห็นหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฝากพี่น้องตำรวจอย่าไปตั้งธงว่าผู้หญิงคนนี้ใส่ร้าย ตำรวจใส่ร้ายประเทศไทยทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวเราอย่าไปตั้งธงนี้เราต้องค้นหาความจริง เอาให้ชัดเจนเลยว่าสรุปแล้วตำรวจ สน.ห้วยขวางเจ็ดนายตบทรัพย์หรือเปล่าแค่พอ ไม่ต้องไปจับผิดอย่างอื่นไม่ไม่ต้องไปจับผิด ทางดาราไต้หวันนะครับเอาเป็นว่าตบทรัพย์หรือเปล่า ไปหากล้องวงจรปิดมา คือตอนนี้เท่าที่ทราบได้มามันไม่ชัดเดี๋ยวเหมือนจะแตงโม นะเหมือนคดีแตงโมจะทำให้ยูทูบเบอร์เจ้าของเพจนักการเมืองไปเกาะกระแสโหนกระแสจนหลอกลวงประชาชนกันจนได้ เอฟ ซี จำนวนมากสุดท้ายไม่มีคำไม่มีคลิปกรีดขาไม่มีพยานหลักฐานพยานหลักฐานเก็บไว้ดูเองไม่เคยส่งให้ตำรวจ นะครับนะ ก็เป็นแค่คดีประมาทตามที่ผมบอกแล้วว่าคดีแตงโมเป็นแค่คดีประมาทแต่ก็ยังมีพวกยูทูบเบอร์ นะครับยูทูบเบอร์แล้วก็เจ้าของเพจนักการเมืองหิวแสง นะครับปั่นกระแสกันฆาตกรรมฆาตกรรมนะคลิปกรีดขาคลิปกรีดขาสุดท้ายไม่มีหลอกลวงประชาชน ผ่านมาแล้วคดีอยู่ในศาลแล้วจบไปแล้วคดีนี้เหมือนกัน คลิปไม่ชัดเจน กล้องไม่ชัดเจนเหมือนกับคดีแตงโม เพราะฉะนั้นตำรวจต้องทำอะไรให้มันระวังต้องไปหากล้องจากสถานทูตจีนมาหากล้องทุกตัวมายืนยันว่าไม่มีการตบทรัพย์ นะครับถ้ามีกล้องจบครับ นะ นะพิสูจน์เลยนะครับว่าตำรวจเราไม่ได้ตบทรัพย์แต่ถ้าไม่มีก็ยังมีข้อสงสัยว่าตบทรัพย์หรือเปล่า นะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วงนี้ก็เสื่อมเสียเหลือเกินนะฮะ นะครับมีตำรวจไม่ดีเยอะนอกรีดอะไรต่างๆเยอะ สร้างความเสียหายให้ภาพลักษณ์ตำรวจเสียหายมาก นะครับถึงแม้ตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีองค์กรตำรวจเป็นคนดีแต่ว่าตำรวจเร็วๆชั่วๆก็เยอะ ตำรวจบางคนเจ้าที่ ดี เอส ไอ บางคนก็ไปร่วมกันไปตรวจไปค้น นะแล้วก็ ยักยอกเอาของกลางไปแบ่งกันอันนี้ก็ถือว่า เลวชาติชั่ว นะนะครับถือว่าเลวชาติชั่วเลยคนพวกนี้ต้องให้ออกจากราชการแล้วก็ติดคุก เป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ก็ติดคุก นะตลอดชีวิตมั้งถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งห้าเจ็ดก็สิบปีคือคนพวกนี้เป็นพวกเลวชาติชั่วไม่ควรจะเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ไม่ควรจะเป็นตำรวจ สันดานชาติชั่วแบบนี้เป็นแค่บางคนเท่านั้น คนพวกนี้ต้องช่วยกันประจานนะครับ นะครับนะช่วยกันประจานให้เห็นว่าคนพวกนี้ต้องติดคุกอย่าปล่อยให้มันเงียบไป เพราะทุกวันนี้นักร้องนักอะไรต่างๆก็มาร้องกันวันหนึ่ง นะรับจ้างมาร้องวันนี้ร้องเรื่องหนึ่งพรุ่งนี้เรื่องหลังจากนั้นก็เงียบไปปรากฏ เรื่องราวต่างๆที่นักร้องไปร้องครับ ไม่มีใครติดคุกร้องเสร็จสักพักก็ไปนั่งจับเข่าคุยกันบ้าง ก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรเลย จนถูกตั้งคำถามว่าเอาตังค์หรือเปล่านะครับสำหรับนักร้องบางคนบางท่านเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครทำฟรีแล้วครับ เช้าก็มาก็ร้องเรียนเช้าขึ้นมาก็ร้องเรียนบางวันสองรอบสามรอบจันทร์ถึงศุกร์ ไม่มีอาชีพอะไรเลยรับจ้างร้องเรียนอย่างเดียวมาทุกวันเช้าก็แจ้งหมายข่าวเย็นแจ้งหมายข่าววันนี้ผมจะไปร้องที่นั่นที่นี่คือคนพวกนี้มันไม่มีอาชีพอาชีพคือรับจ้างร้อง รับจ้างร้องเรียนก็มีสารพัดเรื่องการเมืองก็มี เล็กๆน้อยๆก็ไปร้องนะเที่ยวละ สามพัน ห้าพัน ก็เอา บางคนก็รับจ้างร้องเรียนตำรวจร้อง รับจ้างร้องเรียนนักการเมือง นะทำทุกวันไม่มีอาชีพอื่นไม่มีหลักฐานการเสียภาษี นะคนพวกนี้ อ้างชื่อเป็นเครือเครือข่ายนั่นรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรต่างคือคนพวกนี้ไม่มีอาชีพเย็นตกเย็นก็แจ้งหมายข่าวพรุ่งนี้ผมไปร้องคนนี้ตอนเช้าผมไปร้องคนนี้ทุกวันไม่มีอาชีพอะไร ไม่มีและ